สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ FC ครับ อยู่กับผมเนท Thorauto เหมือนเดิมนะ อยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับเจ้าตัว SUV คันนี้เข้าใหม่นะครับ คือ Honda CR-V นั่นเอง 2.4 ตัว S นะครับ 2WD นะครับ คันนี้นะหน้าแปลกๆ เพราะว่าคันนี้คือปี 2021 ปี 2021 พี่เชื่อไหมว่าราคาป้ายแดงครับ 1,379,000 บาท คันนี้นะ ป้ายแดงนะ1.3 ล้าน แล้ววันนี้นะผมเสนอขายนะพี่ 739,000 บาทกับ CR-V ปี 21 2.4 ตัว S รุ่น 5 ที่นั่งขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองนะครับ คันนี้ก็จะมีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ ตัวกันชนหน้านะจะไม่เหมือน Gen 5 ทั่วไปละนะแต่คงเดิมไว้แค่ไฟหน้าที่เป็น Full LED นะครับ กันชนด้านหน้า Minor Change หมดเลยครับนะกระจังรังผึ้งก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ รับแรงปะทะลมได้ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสีดำ gloss high black ตัดกับโครเมียม นะครับตัวล้อแม็กนะครับเป็นลายเดิมนะครับ เป็น two-tone นั่นเอง นะครับ เป็นยาง SUV เลยคันนี้ยาง Dunlop ปี 23 นะครับชมนี้ได้แล้วนะครับ มีกล้องนะอยู่ด้านล่างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะกระจกข้างนะคันนี้คือ Honda Lane Watch นะ CR-V คันนี้มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ Minor Change อีก 1 จุดนะครับสำหรับ CR-V Gen 5 คันนี้นะครับนะจะมีตัวไฟท้าย นะจะเป็นโคม smoke เห็นไหมครับ สีมันจะรมดำเป็นโคม smoke นะครับ แล้วก็ตัวกันชนด้านล่าง นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม แถบสีเทาๆตัวนี้ขึ้นมานะโดยปกติ CR-V จะไม่มีนะ มันจะเป็นสีดำล้วนเลย นะครับ นะแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้มีอยู่แล้ว จะเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ ถ้าเปิดจากรีโมทก็เปิดอย่างนี้ เปิดได้เลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็จะเปิดเอง นะครับ ตัวนี้ นะครับนะตัว 5 ที่นั่งนะครับ จะได้เปรียบเรื่องตัวห้องเก็บสัมภาระ นะครับ จะกว้างขึ้นนะครับ แล้วเวลาพับเบาะตรงนี้พับง่ายนะสำหรับตัว 5 ที่นั่งนะครับ มันจะมีมือจับอยู่ นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีมือจับ เวลาเราดึงปุ๊บนะครับ เบาะจะพับลงไปด้านหน้า นะครับ แล้วก็ที่เก็บของกว้างขึ้นนะครับล้ออะไหล่ก็จะได้เป็นล้อแม็ก นะครับ มาพร้อมแม่แรงนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องมืออย่างดีนะครับ ตรงนี้เขาก็ติดมาจริงๆ ผมว่าเขาทำมาเพราะว่าเอาไว้กันเสียงจากใต้ท้องรถมากกว่า ภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวเบาะก็ยังคงเป็นลักษณะเดิม นะครับ นะเป็นหนังเหมือนเดิมลวดลายต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ มีที่เท้าแขนมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอเป็น 5 ที่นั่งนะครับ จะไม่มีแอร์บนหลังคา แต่ว่าจะได้แอร์ตรงนี้ไปแทน นะได้แอร์ตรงนี้ไปแทน นะครับ มาพร้อมUSB นะครับ2พอร์ตอย่างนี้ แล้วก็องศาประตูนะครับ องศาประตูเหมือนจะปรับใหม่นะ เปิดได้กว้างขึ้นแบบนี้เลย โดยปกติ CR-V ประตูมันไม่ได้เปิดเป็นแนวนี้นะ มันจะแบบงุ้มนิดนึง แต่นี่คือเปิดได้กว้างเลย แล้วก็ตัวภายในห้องโดยสารตอนหน้าเนี่ย ที่สังเกตเห็นง่าย ๆเลยนะ เป็น 2.4S แต่ว่าได้เบาะไฟฟ้าคู่ ได้เบาะไฟฟ้าคู่เห็นไหมครับ ปกติตัว S นะครับจะเป็นเบาะ manual ทั้งหมดนะครับ แต่ตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าคู่นะครับ มีดันลงดันหลังให้เรียบร้อย ตัว S นะก็คงโทนนี้ไว้เหมือนเดิม ถ้าเป็น EL ก็จะเป็นลายไม้อะไรต่างๆนะครับ หน้าจอก็มีกล้องมี Honda Lane Watch อะไรต่างๆ เหมือนเดิมนะมีกล้องมี Honda Lane Watch แอร์ก็เป็นอัตโนมัติ นะครับ แอร์เป็น Dual Zone ด้วยนะครับ แยกอิสระนะครับ22 24 เห็นไหมตัวนี้นะครับ แล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT นะครับ PRD นะครับ แล้วก็มีเกียร์สปอร์ต เกียร์ S นะครับ แล้วก็มีเกียร์ Low แล้วก็มี USB โผล่มานี่ ตัวนี้จะเอาไว้ต่อแบบว่า Apple CarPlay Android Bluetooth ได้นะครับ เห็นสัญลักษณ์ไหม ตัวคอนโซลตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นะครับเขาจะมีลวดลายมาเพิ่มขึ้น จากปกติมันจะเป็นสีดำอย่างเดียว มันก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนก็เหมือนเดิมนะครับ ก็สไลด์ได้เนาะ พวกพอร์ต USB ที่เคยอยู่ในนี้นะครับ มันย้ายมาอยู่ตำแหน่งด้านบนหมดแล้ว นะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ มีล็อกความเร็วให้นะครับ มีล็อกความเร็วให้นะ ระบบไฟหน้าเป็นออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ย เป็น manual อยู่นะครับ เป็น manual อยู่ หน้าปัดเรือนไมล์อยู่ตรงนู้นมองเห็นไหมเอ่ย 165,361 กิโลคันนี้นะครับ เจ้า Honda CR-V ครับ ปี 21 นะ มันเป็น Gen 5 นะ แต่ว่ามันได้ปี 21 นะครับ ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยสวยเดิมเลย ตัวห้องเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นห้องเครื่องตัวเดิมอยู่นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 เป็น Earth Dream นะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ พวกหัวน็อต นะครับ2จุดนะครับ เบ้าหัวโช้คนะครับ ปั๊ม ABS นะครับ ตำแหน่งทุกอย่างเดิมครบหมดนะครับ เครื่องเนี่ยเนียนกริบเลยเนี่ย ดูไม่มีคราบน้ำมันเลย รถใหม่มาก รถใหม่มากนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เบ้าหัวโช้คซ้ายฝาฝากระโปรงเดิมครบ นะครับ คันนี้พี่ซื้อได้ในราคา 739,000 บาทนะครับ ป้ายแดงนะ 1 ล้านเท่าไหร่เมื่อกี้ผมบอก 1369 นี่ป้ายแดง 1,369,000 บาท วันนี้พี่ซื้อคันนี้ได้ในราคา 739,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 12,000 ปลายๆนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์เลย อยากดูรถทดลองขับนะครับ ก็เข้ามาได้ที่บริษัท Thorauto สาขา 2 นะครับ สุวินทวงศ์ซอย1/1 ครับ